ครับ สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวมาอัปเดท หลานน้อย น้องทับทิมกับน้องหงหยก โตขึ้นเยอะแล้วนะครับเนี่ย โตขึ้นเยอะแล้ว ตัวไหนน้องทับทิมว่า ตัวไหนน้องหงหยกว่า เป็นแฝดนะครับ แฝด เด็กหญิงทั้งคู่เลย เด็กหญิงทั้งคู่เลย เห็นไหมครับ เห็นไหมครับทุกคน อันนี้น้องหงหยกนะครับเนี่ย น้องหงหยก หน้าเขาจะขาว ขาวขึ้นมา ครับ ส่วนนี้น้องทับทิม น้องทับทิม น้องทับทิมลืมตาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ น้องทับทิมลืมตาแล้ว หน้าเขาจะไม่ขาวเท่าน้องหงหยก เห็นไหมครับนี่ครับ น้องหงหยก น้องหงหยกน่าจะขาวกว่า ครับ ก็เลยตั้งชื่อว่าหงหยก เพราะหงมันออกขาว น้องหงหยกครับ ลืมตาก่อนน้องทับทิม 3 วันด้วย เนี่ยน้องทับทิม น้องทับทิม มีแต่ตัวดื้อๆนะครับเนี่ย น้องทับทิม โอ้ เล็บเกาะแน่นเกาะเหนียวจังเลยเนี่ย ตัวเล็กๆเนี่ย เล็บคมมาก แม่ไม่อยู่ เมื่อกี้ลุงเป๋าตุงมันเฝ้ามันออกไปแล้ว พ่อมากวนมันก็เลยออกไป น้องหงหยกนะครับ น้องหงหยกน้อย นี่น้องทับทิม เดี๋ยวตัวดื้อๆหลานสาว หลานสาวทั้งหมดเลย คอกเนี้ย เอาไต่ขึ้นมาแล้ว น้องหงหยก น้องหงหยกเอ้ย น้องหงหยกเอ้ย ร้องแล้ว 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 <laughs> ร้องแล้ว ร้องแล้ว <laughs> จุ๊บหน่อย ตาจุ๊บหน่อย เอาลงไปก่อน เอาลงไปก่อน กลัวความสูง ยังเด็กอยู่ เขากลัวความสูง เขากลัวความสูง มือหนึ่งถือถ่ายนะครับ มือหนึ่งเล่นกับหลาน กล้องมันก็เลย ไม่ค่อยนิ่ง ครับผม กล้องมันก็เลยไม่ค่อยนิ่ง พอโตหน่อย แรกๆเกิดมาหนังเขา จะเป็นติดหนังนะครับขน ตอนนี้ก็เริ่มโตละ เริ่มมีผังผืด ผังผืด ไว้ร่อน ไว้บิน ครับผม อายุประมาณ2เดือน 2 เดือนได้ ครับผม ปกติถ้าเกิดว่า คนเขาเลี้ยง ที่เขาเอามา แบ่งให้คนอื่น ประมาณ2เดือนครึ่ง เขาถึงจะให้คนอื่นเอาไปเลี้ยง ครับ เดี๋ยวเขาต้องกินนมนะครับพวกเนี้ย กินนมตั้งแต่เด็ก จนอายุ4เดือนน่ะ ต้องให้กินแต่นม ให้กินนมอย่างเดียวเลย จนถึง4เดือน ครับ แล้วก็ ถึงให้ผลไม้ ถึงให้พวกมาลงแมลงเสริมโปรตีนเอาจะมุดไปไหนกันแล้วมาเนี่ยอยู่กับพ่อเนี่ย อยู่กับป้าเนี่ยไปไหนละไปไหนละ น้องหงหยก <laughs> น้องหงหยกน้องหงหยก นี่น้องหงหยก <laughs> น้องหงหยกน้อยหลันตาเห็นไหมครับหน้าเขาจะขาวกว่า ครับผม ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ มีอะไรก็สอบถามได้นะครับเพราะบางคนอาจไม่เคยรู้จักว่าคือตัวอะไร ครับเขาไม่ใช่กระรอกกระแตบางเบิงนะครับ เพราะบางนี่เลี้ยงไม่ได้กระแตเลยเลี้ยงไม่ได้พวกนี้สัตว์ป่าสงวน อันนี้ sugar glider ก็เป็น sugar glider นะครับเอาเข้าไปนอนไป ไปนอนกับน้อง ครับ โอเคครับทุกคนงั้นแค่นี้ก่อนนะครับมีอะไรจะอัปเดต ให้ชมครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับ ทุกคน สวัสดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ